พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทตามลำดับดังนี้ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรี นำนายอีเลียดคิปโชเก้ นักวิ่งมาราธอนชาวเคนยา เหรียญทองโอลิมปิกและคณะ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายชุดวอร์มและรองเท้าวิ่งรุ่นพิเศษ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในโอกาสนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงรับเชิญเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมวิ่ง ในการแข่งขันวิ่งมาราธอนรายการ Amazing Thailand Marathon Bangkok ครั้งที่ แปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ จุดปล่อยตัวด้านหน้าศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center ถนนพญาไทเขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สองนาฬิกา และจะทรงวิ่งเข้าจุดเส้นชัย ณ บริเวณท้องสนามหลวง